สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
พฤหัสบดีที่นี่ PBN สาม Media Channel ครับ
โรงเรียนบ้านห้วยโป่งไผ่ขวาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลห้วยโป่ง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล บริหารงานโดย นายทรงเกียรติ สิงห์บัวขาว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยโป่งไผ่ขวาง มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบ คน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สามร้อยเก้าสิบแปด คน โรงเรียนบ้านห้วยโป่งไผ่ขวาง มีการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ทั้งระบบ สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา และเตรียมผู้เรียนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างต่อเนื่อง
บทบาทของครูกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปมากในทุกๆด้าน โดยเฉพาะด้านการศึกษา สมัยก่อนครูจะเป็นผู้สอน ปัจจุบันเราจะเน้นให้เด็กเป็นผู้ลงมือกระทำ เป็นผู้ลงมือปฏิบัติจริง อย่างตามทฤษฎีของการเรียนรู้ของโฮเบิร์ต ไซมอน เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ แต่ว่าท่านเป็นนักจิตวิทยา ท่านกล่าวว่าการเรียนรู้เป็นผลของการกระทำ คือการลงมือทำ และการคิดของผู้ที่จะเรียนเท่านั้น ครูช่วยได้แค่เพียงช่วยทำให้เขาคิด แล้วก็คิดที่จะเรียนรู้ ครูจึงไม่สามารถทำให้เขาเกิดการเรียนรู้ได้ หมายความว่าการที่จะทำให้เด็กได้เรียนรู้จริง ผู้เรียนต้องเป็นผู้ลงมือปฏิบัติ ดังนั้นการจัดการเรียนรู้ การจัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องมีการเปลี่ยนไป เพื่อให้เหมาะสมกับตัวผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะครบในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือทักษะ สาม อาร์ แปด ซี แล้วก็ สอง แอล การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทำให้ผู้เรียนได้ประสบความสำเร็จได้ทักษะครบทั้ง ยี่สิบเอ็ด ก็คือการจัดการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษา ซึ่งการจัดการเรียนรู้สเต็มศึกษา เป็นการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการทั้งวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี แล้วก็วิศวกรรมเข้าด้วยกัน มันจะตอบโจทย์เพื่อที่ให้ผู้เรียนได้ทักษะครบ ดังนั้นการเรียนรู้ การเรียนรู้จริงต้องมาจากการลงมือทำและลงมือปฏิบัติจริง
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านห้วยโป่งไผ่ขวาง วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ในหัวข้อ การจัดทำเจลล้างมือแอลกอฮอล์ โดยมีขั้นตอนการจัดทำดังต่อไปนี้
ขั้นตอนและการเตรียมอุปกรณ์การทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ หนึ่ง ภาชนะ สอง ไซริงค์ สาม หลอดหยด สี่ แท่งแก้วคนสาร ห้า ช้อนตักสาร หก บีกเกอร์ เจ็ด แอลกอฮอล์ แปด เจลว่านหางจระเข้ เก้า ดอกอัญชัน สิบ ใบเตย สิบเอ็ด มะนาว สิบสอง น้ำหอม ขั้นตอนที่หนึ่ง เทน้ำแอลกอฮอล์ปริมาตร แปดสิบ มิลลิลิตร ใส่บีกเกอร์ ขั้นตอนที่สอง ใส่เจลว่านหางจระเข้ ปริมาตร สี่สิบ มิลลิลิตร ขั้นตอนที่สาม นำส่วนผสมทั้งสองอย่างมาใส่รวมกันและคนให้เข้ากันเลยค่ะ ขั้นตอนที่สี่ ใส่สีตามใจชอบ อยากให้เข้มมากใส่มาก อยากให้เข้มน้อยใส่น้อยค่ะ และคนให้เข้ากัน ขั้นตอนที่ห้า ใส่กลิ่นตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนที่หก นำเจลแอลกอฮอล์มาบรรจุใส่ขวด และเมื่อมาบรรจุใส่ขวดเสร็จแล้ว สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ
เรายังมีอีกหลาย ๆ โรงเรียนที่จะนำมาบอกเล่าให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกมากมายเลยครับ
ค่ะ ขอเชิญชวนคุณครูทุกท่านค่ะ ผู้บริหารโรงเรียนนะคะ ส่งผลงานกิจกรรมดีๆนะคะ ส่งมาที่สำนักงานเขตของเรา เราพร้อมที่จะนำเสนอเรื่องราวที่งดงามเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ
ครับ และเมื่อรับชมแล้วอย่าลืม subscribe กดไลค์ and share ให้กับ PBN สาม Media Channel เพื่อติดตามเรื่องราวข่าวสารของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันทุกวันพฤหัสบดีที่นี่ PBN สาม
ที่นี่ PBN สาม Media Channel ค่ะ
Media Channel ครับ